ช่วงเวลานี้จริงๆแล้วเรายังมีวิทยากรอีกท่านหนึ่งซึ่งท่านเป็นเจ้าของบริษัท S Design และ The เวเนเซีย หัวหิน เมื่อสักครู่ฟังจากหมอแล้วอาจจะได้ฟังในเรื่องราวเกี่ยวกับการที่นำไปใช้กับผู้ป่วยนำไปใช้กับตัวเราเอง แต่อีกสักครู่เราจะได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลที่นำไปใช้ในเชิงธุรกิจ และนำไปใช้ในการบริหารชีวิตในครอบครัวด้วยค่ะ ขอเชิญคุณสุทัศษา เหล่าหงษ์เกียรติค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ธวัชชัย Dhammadipo พระอาจารย์สุรพจน์สัทธาธิโก ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะคะที่วันนี้เราได้มาร่วมกันฝึกจิตนะคะ ได้พบธรรมะแท้ภายในตัวเองนะคะหลายๆท่านเนี่ยตาเชื่อว่าพวกเราเองก็ มีสิ่งสำคัญที่พวกเราอยากได้เสมอในชีวิตก็คือความสุขนะคะไม่ว่าพวกเราจะทำอาชีพอะไรนะคะหรือมีสถานะเป็น ผู้บริหารเป็นทีมงานเป็นคุณแม่หรือว่า เป็นลูกนะคะทุกๆคนก็อยากมีสิ่งที่เราเรียกว่าความสุขนะคะและแน่นอนว่าทุกคนก็อยากจะพบความสำเร็จด้วย ธรรมะแท้ที่เราฝึกวันนี้ค่ะที่เราเรียกว่าการฝึกจิตทำไมถึงเป็นธรรมะแท้เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ธรรมะนี้นะคะที่อยู่ภายในกับเรื่องราวข้างนอกนะคะตาเองเนี่ยเป็นทั้งนักธุรกิจนะคะเป็นทั้งคุณแม่ลูก4คนนะคะแล้วก็เป็นทั้งเจ้าของบริษัทอีก4บริษัทนะคะแต่ว่าได้ติดตามปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ทั้งสองรูปนะคะมาประมาณ10ปีนะคะแล้วก็ลูกๆทุกๆคนนะคะก็ปฏิบัติด้วยตั้งแต่เด็กนะคะซึ่ง ที่เขายอมทำเพราะว่ามันเป็นการฝึกที่อยู่ภายในนะคะไม่ต้องนั่งข่มตาไม่ต้อง เพ่งนะคะแล้วก็ไม่ต้องอึดอัดเพราะว่าเราทำได้ทุกที่ทุกเวลานะคะแล้วก็สิ่งนี้ค่ะถ้าพูดถึงในแง่ของการที่เราเป็นคุณแม่นะคะเราก็อยากจะเห็นชีวิตลูกที่ มีความสำเร็จแล้วก็มีความสุขไปด้วยนะคะเพราะว่าความสำเร็จอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ช่วยทำให้คนเราเนี่ยพบกับความสุขที่ยั่งยืนนะคะเพราะฉะนั้นคนเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็สิ่งที่เราอยากให้ลูกไว้ก็คือสิ่งที่เขาสามารถดูแลตัวเองได้นะคะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ ที่สำคัญเราทุกคนบอกว่าขออย่างเดียวให้ลูกเป็นคนดีนะคะวันนี้ค่ะถ้าเราได้มีโอกาสนำสิ่งที่เราได้ฝึกในวันนี้ก็คือฝึกจิตภายในนะคะแค่รู้สึกเบาๆตรงกลางหน้าอกตรงนี้เราอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันรู้สึกตรงนี้แล้วมันปฏิบัติธรรมยังไงเพราะว่าธรรมะคือสิ่งที่ทำให้เราได้พบแก่นแท้ของตัวเอง แก่นแท้ของเราก็คือปัญญาที่เรามีข้างในนะคะซึ่งมันคนละเรื่องกับปริญญานะคะปัญญาก็คือสิ่งที่ทำให้เรา รู้สึกได้เห็นความจริงได้ และทำได้ด้วยนะคะว่าสิ่งใดเนี่ยควรทำและสิ่งใดเนี่ยไม่ควรทำนะคะซึ่งสิ่งนี้ตาเองได้เห็นกับลูกๆทั้ง4คนนะคะจริงๆลูกๆเนี่ยฝึกตั้งแต่ 5-6 ขวบนะคะจริงๆฝึกได้ตั้งแต่1ขวบ2ขวบฝึกได้ตลอดนะคะเพราะว่าเด็กเนี่ยหรือว่าพวกเราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเราไม่ได้มาแค่ร่างนะคะเรามาพร้อมกับจิตด้วยแต่ว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาบอกกันว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว แล้วกายเนี่ยรู้ว่าอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าจิตอยู่ตรงไหนวันนี้พระอาจารย์ทั้งสองรูปก็ได้ชี้ทางให้เราเห็นแล้วว่าเมื่อเรารู้สึกหรือว่าเราจับจิตของเราได้ว่าอยู่ตรงนี้ เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมสมองเรามันดูผ่อนคลายมันดูโล่งนะคะนั่นแหละค่ะคือการที่เราจะ ผ่อนคลายจากความทุกข์หรือว่าความคิดทั้งปวงแต่ว่าได้อะไรคะได้ปัญญาคือเราได้รู้ว่าสิ่งใดควรทำเราก็ทำนะคะถ้าพวกเราเป็นนักเรียนนะคะเป็นนักศึกษานะคะ ลูกๆของตานะคะเป็นเด็กที่ไม่เคยต้องไปติวเลยนะคะแต่สามารถที่จะเข้าจุฬาเข้าธรรมศาสตร์เข้าเกษตรเขาเลือกคณะเดียวนะคะเลือกมหาวิทยาลัยเดียวเลือกสาขาเดียวนะคะแล้วก็ สามารถสอบติดได้เลยตั้งแต่ครั้งแรกนะคะโดยที่คุณพ่อไม่เคยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยต้องไปส่งไปเรียนพิเศษนะคะเพราะว่าเวลาที่เรานะคะเป็นนักเรียนเนี่ยเราอยากเรียนเก่งเราอยากเป็นที่หนึ่งเราอยากที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยดีๆได้เราอยากจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย เมื่อเราได้ฝึกจิตแล้วเวลาเราอ่านหนังสือนะคะเราไม่ต้องท่องเยอะแต่เราจะมีความเพียรในการอ่านและเราก็จะสามารถ จำเนื้อหาที่สำคัญสำคัญได้ตรงนี้ก็จะทำให้คุณครู เบาแรงไปด้วยนะคะเพราะว่าเด็กๆเขาจะได้สมาธิไปเองนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นเกราะคุ้มกันทำให้เด็กๆเนี่ยมีสมาธิที่ดีแล้วก็รู้ว่าสิ่งใดควรทำนะคะรู้ว่าสิ่งใดที่ไปเถียงครูบาอาจารย์ไปเถียงพ่อแม่แล้วเป็นสิ่งที่ไม่ดีเขาจะยับยั้งได้ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการสร้าง สิ่งที่ดีปลูกฝังสิ่งที่ดีให้กับทั้งลูกหลานหรือว่านักเรียนทุกๆคนนะคะ ถ้าในด้านของการทำงานนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในขณะที่ ทำงานไปด้วยนะคะในช่วง4 ปีที่ผ่านมาจริงๆตาเป็นมะเร็งนะคะแต่ว่าการที่เราเป็นมะเร็งเนี่ยมันไม่ได้ทำลายใจเราเพราะว่า พอเราฝึกจิตมาแล้วอะค่ะเราจะแยกเรื่องราวต่างๆแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บเรารับทราบว่าปัญหาคืออะไรมะเร็งคืออะไร ภาวะเศรษฐกิจขณะนี้มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะ เราเห็นชัดเจนแต่ไม่กระทบกับจิตภายในของเราจิตภายในที่มีความสุขมาตั้งแต่เกิดเหมือนที่พวกเราบอกว่าเอ๊ะทำไมเด็กๆมีความสุขง่ายเพราะว่าจิตที่เรามาจุติเกิดเป็นมนุษย์นะคะสุขสงบด้วยภายในของเขาอยู่แล้วทีนี้พอเราวันนี้ได้เรียนรู้ว่านำจิตกลับเข้ามายังไงพบความสุขยังไงแล้วเราจำสภาวะความรู้สึกตอนนี้ไว้แล้วเราอยู่กับเรื่องราวภายนอกนะคะเราไม่ต้องไปหาความสงบด้วยการ ลางานนะคะครอบครัวหรือว่าลาการเรียนแล้วไปนั่งสมาธิเพราะว่าสมาธิหรือว่าความรู้สึกที่นิ่งสงบและความสุขอะค่ะอยู่กับเราภายในตลอดเวลา 24 ชั่วโมงได้นะคะไม่ว่าเราจะลืมตาหรือหลับตาก็เลยทำให้การที่เราเป็นผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยมันเป็นแค่โรคภัยนะคะแต่จิตภายในเนี่ย ความที่เราสามารถที่จะสุขสงบได้ตลอดเวลาเนี่ยทำให้เราไม่ตื่นตกใจก็เลยทำให้คนในครอบครัวก็ไม่ต้องกังวลกระวายทำให้องค์กรก็สามารถที่จะดำเนินไปตามปกตินะคะแต่ความสุขภายในเนี่ยกลับมีมากขึ้นหลังจากที่เราได้ฝึกจิตของเราไปเรื่อยๆนะคะ และในขณะที่เศรษฐกิจไม่ดีในช่วงหลายปีมานี้รวมทั้งเมื่อที่แล้วนะคะองค์กรเราเนี่ยให้พนักงานทุกๆคนนะคะได้มีโอกาสฝึกกันทุกๆเดือนนะคะแล้วก็ได้อาราธนานิมนต์พระอาจารย์ทั้งสองรูปนะคะมาสอนที่บริษัทนะคะทั้งที่กรุงเทพสำนักงานใหญ่แล้วก็ที่เดอะเวเนเซียหัวหินนะคะและเราก็ได้ให้นักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะได้มีโอกาสเข้ามาฝึกจิตได้เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันสร้างทำให้สังคมมีความสุขแล้วก็เกื้อกูลกันมากขึ้นนะคะซึ่งนี้เนี่ยเราก็น้อมนำเพื่อที่จะสืบสานนะคะงานของพระองค์ท่านที่อยากเห็นพวกเรานะคะได้ใช้ธรรมะในการดำรงชีวิตแล้วสิ่งนี้เราก็ได้พิสูจน์ในการทำงานว่าในช่วง2ปี3ปีที่ผ่านมานะคะเศรษฐกิจตกต่ำลงแต่ว่าองค์กรเรามีการขยายงานกันอย่าง 100-200% นะคะในทุกๆปีและก็มีการขยายสาขานะคะจริงๆเรามีแบรนด์เสื้อผ้าซึ่งเปิดที่โคราชนะคะเปิด ทั้ง3ห้างนะคะคือทั้งที่เดอะมอลล์เซ็นทรัลแล้วก็ที่เทอร์มินอลด้วยอันนี้คือแค่จะเล่าว่าการที่เราฝึกจิตนะคะมันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์แต่ว่าเพราะว่าเวลาเรามีความสุขความสงบค่ะเราทำเรื่องที่มีคุณภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพได้มากขึ้นโดยที่ไม่เกี่ยวกับสภาวะต่างๆไม่เกี่ยวกับการที่เราเป็นมะเร็งไม่เกี่ยวกับการที่สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเราจะไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆในชีวิตที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสำเร็จแล้วก็มีความสุขและที่สำคัญคือเราสามารถที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นโดยที่เรามีความสุขที่เราเป็นผู้ให้ และสิ่งเหล่านี้ค่ะมันก็เป็นแบบอย่างทำให้ ลูกๆเรานะคะโดยที่เราก็รู้สึกว่าเราได้ทำหน้าที่ของการเป็นแม่ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจเราก็รู้สึกว่าเราได้มอบสิ่งที่ดีให้กับพนักงานมอบสิ่งที่ดีให้กับลูกค้านะคะทุกสาขาเนี่ยเราจะมีหนังสือธรรมะนะคะที่เราได้ทำถวายให้กับหลวงพ่อหลวงลุงนะคะในการที่จะแจกจ่ายให้กับทุกๆท่านนะคะไม่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อเพราะเราถือว่าเงินทองเนี่ยถึงเราได้มามันก็ใช้หมดไปแต่ว่าความสุขที่เราได้มอบให้กับผู้อื่นนะคะยิ่งเราให้เนี่ยเราก็ยิ่งได้ความรู้สึกที่ดีแล้วก็สามารถที่จะทำให้ความสุขและความสงบนี้เนี่ยมันเกิดประสิทธิภาพใน ทุกๆสถานภาพที่เราเป็นแม่เราก็จะเป็นแม่ที่มีความสุขเราเป็นคนไข้หรือเป็นผู้ป่วยเราก็จะเป็นผู้ป่วยที่ไม่ได้รู้สึกกังวลกับความเจ็บปวดของร่างกายเพราะว่าจิตนะคะเขาจะตัดความเจ็บปวดคือหมายความว่าเราสามารถแยกจิตกับเรื่องราวหรือความคิดความกังวล ได้โดยอัตโนมัติเราไม่ต้องมาเพ่งว่าจิตฉันอยู่ตรงไหนแค่เราประคองไว้ตรงนี้นะคะเราก็จะพบความสุขที่แท้จริงนะคะและสิ่งที่สำคัญที่สุดทำให้เราเนี่ยสามารถเป็นคนที่มีคุณค่าใช้ชีวิต ที่มีอยู่นะคะในการตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินนะคะซึ่งเราเติบโตเราอาศัยมาตั้งแต่เกิดนะคะและที่สำคัญที่สุดทำให้เราได้น้อมรำลึกถึงบูรพมหากษัตริย์เราทุกพระองค์ซึ่งท่านได้ดูแลแผ่นดินนี้ไว้ให้พวกเราด้วยความเสียสละอย่างไม่มีประมาณนะคะและเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะก็จะ แผ่ขยายออกไปด้วยธรรมะแล้วก็สิ่งดีๆที่พวกเราร่วมกันทำในวันนี้ก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะ
สาธุอนุโมทนา เมื่อพวกเราได้เรียนรู้การฝึกจิตดีแล้วพวกเราลูกหลานย่าโมประชาชนชาวสยาม เมื่อได้ร่วมกันฝึกจิตกุศลและบารมีนี่แหละจะติดตามตัวเราไปเหมือนเงาตามตัวฉะนั้น พวกเราได้มาร่วมกัน มารวมกันณที่แห่งนี้ไม่ประมาทตามรักษาจิตไปทุกขณะเพราะบุคคลใดตามรักษาจิตบุคคลนั้นย่อมพ้นจากบ่วงมารได้เจริญธรรมทุกๆคน มาร่วมสวดมนต์ น้อมแผ่เมตตาถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ทรงปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยนี้ไว้ให้พวกเราได้มีที่อยู่ที่อาศัยจวบจนทุกวันนี้ไปพร้อมๆกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เจริญธรรมทุกคน
ครับธรรมบรรยาย ซึ่ง เมตตาแสดงไปแล้วนะครับบัดนี้ จะได้ขออนุญาตนะครับกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านวิเชียรจันทรโณทัย นะครับ ท่านวัลลภยุติธรรมดำรงนะครับรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้ถวายดอกไม้มาลัยดอกไม้ไทยธรรมและผ้าไตรแด่พระอาจารย์ทั้งสองรูปครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ ในโอกาสเดียวกันนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมทั้งภริยานะครับก็คือท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาได้มีกุศลเจตนาพร้อมในการที่จะน้อมถวายปัจจัยส่วนหนึ่งสมทบ ในการสร้างโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านในน้อมประนมมือในขณะที่ผู้แทนนะครับของ เราท่านทั้งหลายซึ่งประกอบไปด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านนายกเหล่ากาชาดและก็ท่าน รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับในนามของผู้ที่เข้ารับการ รับฟังนะครับพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ในวันนี้นะครับขออนุญาตทุกท่านได้น้อมประนมมือ แล้วกล่าวอนุโมทนาสาธุดังๆ3ครั้งพร้อมๆกันครับ สาธุ สาธุ สาธุนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมานะครับได้ ถวายปัจจัยนะครับสมทบนะครับเพื่อที่จะได้ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอยู่ด้านบนเวทีเลยนะครับท่านครับขออนุญาตนะครับ
พวกเรามาร่วมรับพรไปพร้อมๆกัน กุศลทั้งหลายบารมีทั้งหลาย ผู้ที่ให้อาหารช่วยกำลังให้เสื้อผ้าช่วยผิวพรรณให้ยานพาหนะช่วยความสะดวกให้ที่อยู่ช่วยทุกสิ่งให้ธรรมะช่วยทางไม่ตาย กุศลทั้งหลายบารมีทั้งหลาย ที่วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ได้ เจริญมหาสติปัฏฐาน 4 อริยมัคค์มีองค์ 8ดีแล้ว ได้ถวายจีวรดีแล้ว ถวายจตุปัจจัยดีแล้ว พวกเราทั้งหลายลูกหลานย่าโมประชาชนชาวสยาม ด้วยร่วมน้อมอนุโมทนาบุญโมทนากุศลในการครั้งนี้ ให้มีปัญญาดวงตาสว่างแจ้งในธรรมสว่างมาให้สว่างไปรุ่งเรืองมาแล้วให้รุ่งเรืองต่อไปให้พ้นทุกข์พบความสุขที่แท้จริงคือมรรคผลนิพพานสิ้นทุกข์ในปัจจุบันชาตินี้ทุกคนทุกท่าน เทินสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ